สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่เรา SoundProof Brothers นะครับน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ กับการที่วันนี้นะครับเราได้ demo มาตัวหนึ่งครับ ซึ่ง demo นี้นะครับเป็น demo ของ True Wireless นะครับ แต่ว่าเป็นรุ่นที่ตอนนี้ยังมาไม่ถึงเลยนะครับเขาเรียกว่ายังไม่มีมาเลยนี่ก็เป็นเจ้าแรกเลยก็ว่าได้นะครับ ที่ได้เจ้า demo ตัวนี้มาลองนะครับ และนี่ครับนี่คือ demo นะครับของ jabees นะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับนี่คือ jabees Firefly Active นะครับ ก็เป็น หูฟัง True Wireless นะครับ ที่เรารู้กันดีนะแบรนด์ jabees เราก็เคยเห็นกันมาหลายตัวแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่กำลังจะมานะครับ ด้านนอกนะครับ อันนี้เป็นสีขาวนะ นี่ด้านนอก เป็น Type C ด้วยนะครับ กล่องทำสวยทีเดียวเลยนะฮะเมื่อเปิดออกมานี่ตัวหูฟังก็จะอยู่ด้านในนะครับ หูฟังตัวนี้เป็นก้านนะครับ เป็นทรงแบบเป็นก้านอย่างนี้นะ ซึ่งตัวนี้นะครับสเปคเนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้ยังไม่ทราบรายละเอียดชัดเจนนะครับคร่าวๆนะครับอย่างเรื่องของแบตเตอรี่นะครับที่ตัวนี้นะครับมีอยู่ในเคสก็คือ 500 มิลลิแอมป์นะครับฟังได้น่าจะประมาณ10 18 หรือ 20 ชั่วโมงโดยประมาณนี้นะครับหรืออาจจะบวกลบต่ำกว่านี้ก็ต้องรอดูสเปคจริงของเขาอีกทีนะฮะซึ่งช่องชาร์จก็เห็นแล้วนะครับเป็น USB Type C นะครับที่สำคัญคือตัวนี้นะครับมี ANC นะฮะเอามาเป็น noise cancelling ได้ด้วยนะครับรวมไปถึง Gaming Mode ครับปกติ บลูทูธส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณ 10 เมตรนะครับแต่ Gaming Mode นะครับเมื่อเปิดใช้งานแล้วนะครับ ไม่ควรอยู่ห่างเครื่องจากระยะ 5 เมตรนะครับ ฉะนั้นเจ้าตัวนี้ถ้าเปิด Gaming Mode ก็อย่าออกห่างเยอะนะครับ ลองเปิดเกมกับดูหนังไปนิดหน่อยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า สิ่งที่ได้นะครับ ถึงเขาจะบอกว่า Gaming Mode เนี่ย สามารถเร่งความเร็วได้อยู่ที่ 85 millisecond นะครับ แต่ว่า 85 เนี่ยก็ถือว่าไม่ delay แล้วนะเท่าที่ลองนะครับ ก็การ delay เนี่ยแทบจะไม่เจอแล้วนะเท่าที่ลองนะครับ ANC ก็ถือว่าทำมาใช้ได้เลยนะครับ ไม่ได้อึดอัดหรืออะไรมากเวลาเราเปิดนะครับ ส่วน Ambient ถือว่าดูดเสียงได้ดีนะครับ โหมด Ambient นี่ทำให้เราฟังแบบเสียงชัดเจนค่อนข้างมากนะครับ ไมค์ที่ดูดเสียงมาค่อนข้างดีนะครับ ฟังแล้วก็ไม่ได้แบบรู้สึกหนวกหูหรือเกะกะอะไรมากมายนะครับ เท่าที่ฟังมานะ ทรงเป็นก้านนะครับ แล้วก็ระบบทำงาน control แบบ สัมผัสนะครับ ส่วนเรื่องเสียงนะครับ ผมถือว่าตัวนี้น่าประทับใจนะครับทำออกมาได้ดีมากเลยนะฮะ เสียงแหลมอะไรเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบ แหลมคมนะครับ แต่ว่าเป็นแหลมที่ฟังแล้วสบายนะครับ รวมไปถึงเสียงกลางนะครับ ที่ออกมาชัดเจนดี แล้วก็เบส ที่อาจจะมาอยู่หลังๆแล้วหน่อยแต่ว่าไม่ได้กระแทกกระทันมากมายนะครับ ไม่ใช่เบสหึ่งๆจนฟังแล้วแบบไม่ดีอะไรอย่างนี้ยังเป็นเนื้อเป็นเม็ดนะครับ ฟังแล้วชัดเจนนะฮะถ้ามาจริงๆเนี่ยตัวนี้ก็น่าสนใจเลยนะครับนี่คือทรงของหูฟังนะครับ เสียงต้องชัดแน่ๆนะครับ เพราะไมค์น่าจะเป็นไมค์คู่ เนี่ยไมค์มันน่าจะเป็นไมค์คู่นะฮะคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ jabees Firefly Active นะครับ ต้องบอกได้เลยว่าตัวนี้น่าสนใจไม่ใช่น้อยเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีตัวเต็มๆของมันมาเมื่อไหร่นะครับ เราก็จะเอามาพูดให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอาแบบเต็มๆเลยนะครับ ว่ามีอะไรยังไงได้บ้างนะครับ ส่วนราคาเดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีนะ แต่รู้สึกว่าจะเท่าที่ได้ยินมานะครับ รู้สึกว่าจะไม่รุนแรงนะครับ ยังไงก็รอติดตามกันนะฮะสำหรับใครที่สนใจสินค้าตัวอื่นหรือยังไงฝากติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างที่ทิ้งไว้ให้ครับ สำหรับวันนี้นะครับไว้เท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยครับกดกระดิ่งด้วยนะครับจะไม่พลาดสินค้าใหม่ๆจากเรานะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ